โคเวอร์โคเวอร์
อ่ะไป
ไปนะคะอ่ะค่ะอ่ะพี่พี่หนุ่มก่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่มาดูรุมเร้านะคะพี่
ก็ก็เหนื่อยนิดนึงครับเพราะว่ามันมีประเด็นที่มันเกิดขึ้นในสังคมเรื่องนี้เยอะมากเรื่องทองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอืมอืมมันมันมี feedback มาหาเราในทางที่แบบว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำกับหน้าที่ของเราพี่หนุ่ม
อย่างเช่นยังไงอ่ะ
เช่นกับการที่เราบอกว่าเราไปเข้าข้างบ้างเราไปรับเงินเราไปรับเงินเราไปอะไรต่ออะไรจากคนคนนู้น
เข้าข้างอะไร รับเงินใครอ่ะ
หมายความว่าจากคุณตั๊กคุณอะไรอย่างนี้มา
ไม่อ๋อหมายถึงลีน่าจังอะเหรอแห่มก็พูดซะอ้อมเชียว <laughs> คือมันเป็นคดีความไปแล้วมันเป็นข้อเท็จจริงพูดได้หมดแล้วฮะในข้อเท็จจริงอะนะครับก็คือคืออันดับแรกก่อนเลยเรื่องเรื่องเรื่องของทองเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าที่พี่นำเสนอกันทุกวี่ทุกวันเนี่ย
ใช <laughs> อ่าฮะ ค่ะ อืม
คือพี่มองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนก่อนนะอันดับแรกคือพี่เองเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้เสียหรือว่าไม่ได้มีความบาดหมางกับทางฝั่งของคุณตั๊กกับคุณเบียร์มาก่อน
ค่ะ อือฮึ
นะฮะแต่ว่าการนำเสนอไปเนี่ยมันเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่มองว่าวันนี้เรื่องแบบนี้มันมันเกิดขึ้นบ่อยละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการทำคอนเทนต์เรื่องของเอ่อทำบุญนะฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเอ่อมันกลายเป็นว่าเอื้อประโยชน์ให้ตัวเอง
ค่ะ
พี่มองว่ามันมันไม่เหมาะ
อืม
นะครับแล้วก็ยิ่งชาวบ้านเองไม่รู้เรื่องของทองด้วยว่าทองเนี่ยมันมีแบบไหนยังไงบ้าง
อืม
นะครับเมื่อเอ่ยชื่อเรื่องทองเอ่ยขึ้นทองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าคนก็จะแบบโอเคซื้อทองซื้อทองทองถูกทองถูกซึ่งโดยเขาอาจจะไม่ได้รู้ชาวบ้านเขาไม่รู้ไง
อืมอืมอืม
บางคนเนี่ยก็คือเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตเห็นว่าเออทองถูกปุ๊บก็ไปซื้อมาเพื่อกะว่าเออเดี๋ยวกลับมาจะขายเป็นกำไรจะบอกเขาโลภก็ไม่ได้หรอก
อือฮึ
เนี่ยห้าพันขายสามร้อยกว่าบาทใครไม่ซื้อบอกเป็นทองถูกไหม
ค่ะเออ อือฮึ
มันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องเล่นกับความรู้สึกของคนความเชื่อของคนน่ะ
อืม
อันนี้ก็น่าเห็นใจชาวบ้านก็เหมือนกันนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะได้มีการเปิดข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงขึ้นมาเพื่อที่จะให้สังคมได้รับรู้
อืม
หนึ่งเนี่ยประชาชนจะได้ตื่นรู้แล้วก็ได้มีการนำเอาไปเป็นเอ่อเอ่อบทเรียนนะฮะถอดบทเรียนว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะต้องระวังด้วย
กับธุรกิจแบบนี้เองหนูเชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วแล้วแล้วการที่พี่หนุ่มได้ลงลึกเข้าไปในเรื่องนี้เองมันเป็นยังไงบ้างอะพี่
นะครับ คือมันเป็นเรื่องน่าตกใจอะมันเป็นเรื่องน่าตกใจเพราะว่าจริงๆแล้วอะเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่เอ่อคนที่จะขายพูดไม่หมด
ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆมันมันต้องบางทีมันก็ต้องต้องตรงไปตรงมาครับโอเคทองอันเนี้ยสร้อยทองเนี่ยมัน สิบแปด เค นะ
ค่ะ
อ่า สิบแปด เค อ่ะคุณรู้ไหมคืออะไร สิบแปด เค
อืมๆ
สิบแปด เค มันคือทองที่มีอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่านอกนั้นจะเป็นเนื้อเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณไปขายเนี่ยราคาอาจจะตกนะคุณก็บอกไปคุณไลฟ์ได้ทั้งวันอ่ะคุณพูดแค่นี้เองให้คนเขารู้ให้คนเขาเข้าใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอแบบคุณไม่พูดอันนี้เป็นทองนะซื้อได้ขายได้จำนำได้
อืม
คนก็ไม่รู้ไงมันก็เกิดเป็นประเด็นเลยแบบ
อืม อืมพอ
ค่ะพี่หนุ่มคะอย่างประเด็นเรื่องด้วงสาคูค่ะที่มีการโพสต์ไปตอนนี้สามารถยืนยันได้เลยไหมคะว่าเป็นใครคะที่มีการโพสต์ไป
คือคือจริงๆแล้วอ่ะพี่พี่ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าจะต้องเป็นใครแต่พี่ก็ก็ก็มองว่า ด้วงมันก็น่ารักดีนะ เออเป็นด้วงสาคูพี่ว่าก็พี่ก็ไม่ได้และอีกอย่างคือเขาเขาจะมาเป็นด้วงจริงๆก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรือใครจะเป็นด้วงใครจะเป็น สิงสาราสัตว์ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะเราเป็นมนุษย์
อา
อืมก็อย่าง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ก็อย่างเมื่อกี้เขาลีน่าจังเขาขอโทษเรายกมือไหว้ขอโทษแบบเอ่อไลฟ์สดไปแล้วแบบ
ใช่
ยังไงบ้างพี่
คือคือต้องเรียนแบบนี้คือผมอะรู้จักกับทางคุณลีน่าจังอะมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนิทสนมกันนะนะ
ครับ
ทีเนี้ยเราก็มีระยะห่างคือคือถ้าย้อนกลับไปหลายปีก่อนเนี่ยแกก็เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์ผมเหมือนกัน
อืม
นะครับในเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะไปนะครับซึ่งผมเองก็ไม่เคยถือสานะ
ค่ะ
ผมเข้าใจ ในในในมุมของแกในบริบทของแกที่แกเป็นอยู่ นะครับที่แกเองก็คงอยากจะจะเอ่อมียอดไลฟ์หรืออยากจะแบบเออต้องการให้มันมีคอนเทนต์
อืม
ถึงแม้มันจะเป็นเอ่อขอโทษนะอาจจะต้องเรียกว่าเป็นเอ่อ bad พี อาร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมันเกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
คือเราเข้าใจ แต่พอว่าพอมาครั้งเนี้ยผมว่ามัน มันล้ำเส้นไปนิดนึง
อืม
นะฮะมันล้ำเส้นไปนิดนึงผมเชื่อว่าทุกคนน่ะที่ติดตามรายการโหนกระแสติดตามผมอยู่หรือติดตามตัวเขาอยู่เนี่ยก็คงจะรู้ว่า มันมีมุมไหนบ้างที่มันล้ำเส้นผมนะครับคือเรื่องมันเกิดจากการที่ว่าผมเองเนี่ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณน้อง
ค่ะ
คุณน้องแกเล่าเหตุการณ์ว่าตัวแกเองเนี่ยโดนอะไรบ้างจากแม่ตั๊ก
อือฮึ
นะฮะแกมีการอัดคลิปลงโซเชียลแล้วหลังจากนั้นแกปิดคลิปไปเพราะว่าทางคุณตั๊กเองเนี่ยได้มีการไปให้ทางฝั่งของอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
เอ่อมาเหมือนแบบเออเน็ตไอดอลเนี่ยมาเหมือนกับโจมตีแกจนแล้วก็พาทัวร์มาลงจนแกก็เลยต้องปิดไปนี่คุณน้องบอกมาแบบนี้ปรากฏว่าในวันนั้นนะมีคนส่งเข้ามาว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เน็ตไอดอลประตูน้ำหรือ
ประตูน้ำ
น้ำ
เปล่า
อืม
เอาตรงๆนี่สาบานให้ตายเลยนะ
ไม่รู้
พี่ไม่รู้จริงๆ
อา
พี่ไม่เข้าใจหรอกว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำคืออะไรแล้วพี่ไม่ ขอโทษนะฮะพี่ไม่เคยมองเห็นว่าคุณลีน่าจังเป็นเน็ตไอดอล
ค่ะ อืม
เพราะว่าคำว่าเน็ตไอดอลมันคือมันคือคือผู้นำทาง
ผู้นำความคิดแล้วกัน
ทางความคิดทางอะไรอย่างเงี้ยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานาแต่พี่ไม่เคยมองคุณคุณลีน่าจังเป็นเป็นแบบนั้นไง
ค่ะ อือฮึ
พี่ก็เลยไม่คิดว่าเขาเป็นเป็นเป็นเน็ตไอดอล
อืม
พี่ก็เลยงงพี่ก็เลยถามว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำใช่ใช่หรือเปล่าที่เขาส่งมาถามคือพี่ไม่รู้ไง ปรากฏเขาบอกว่าใช่ค่ะจบแค่นั้นเลยหลังจากนั้นแกก็ด่าพี่ละ
อืม
อืม
แกก็เริ่มด่าพี่ไอ้หนุ่มกรรชัยไอ้เฮียหนุ่มนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้ คือพี่ก็โอเคไม่เป็นไรอ่ะเป็นเป็นแกแหละแกก็ด่าก็ช่างแกก็ปล่อย
อืม
วันรุ่งขึ้นพี่ก็ทำรายการก็มีคนมาถามอีกบอกว่าโอเคเนี่ยมีคนมาด่าพี่หนุ่มอีกแล้วนะมีคนมาด่าพี่หนุ่มอีกแล้วนะ
อืม
ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดด้วยนะว่าเป็นว่าเป็นคนนี้แต่พอตอนหลังเริ่มมีส่งมาเรื่อยๆพี่ก็เอ๊ะหรืออะไรยังไงวะพี่ก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
พี่ก็เลยพูดแบบรวมๆว่าโอเคแบบผมผมรู้แล้วผมเห็นแล้วเพียงแต่ว่าผมก็ไม่ได้ให้ค่านะเพราะว่าเอ่อผิดชอบชั่วดีเนี่ย
อืม
คือยังไม่รู้เลยจะไปด่าคนอื่นได้ยังไงมันคือข้อเท็จจริงอ่ะ มันคือข้อเท็จจริงที่เราสามารถพูดกับคนอื่นๆได้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมว่าเออผิดชอบชั่วดีคุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะด่าคนอื่นมันต้องรู้ก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะถูกเสมอไปมันก็ต้องมองมุมอื่นๆด้วยประมาณอะไรอย่างนั้นนะคือแบบที่เขาพูดแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครด้วย
ค่ะ
ถูกไหมแต่ใครจะรับหรือไม่รับก็เรื่องของเขา
อืม
อ่าเสร็จปุ๊บไม่จบ ก็ยังคงด่าพี่ด่าแบบว่าเออพี่ไป
รังแกอะไร
ไป เอ่อรังแก ไปนู่นนี่นั่นตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอกฮะเพราะพี่เข้าใจในมุมของแก
อืม
แต่ที่พี่ ไม่โอเคแล้วพี่ถือว่าล้ำเส้นคือหนึ่งเนี่ยการมาแช่งลูกพี่
ค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าพี่เองเนี่ยไปให้ทางฝั่งของคนที่ร่วมรายการหนึ่งคนถ้าพี่ทำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่ณวัฒน์
ค่ะ
นะฮะบอกว่าเนี่ยคนที่ร่วมรายการเนี่ยส่งนางงามให้มันเอาเนี่ย
อืม
พูดอย่างนั้นเลยอ่ะคือแบบพูดยิ่งหยาบยิ่งกว่านั้นอีกอ่ะ
อืม ค่ะ
เออแบบเนี่ยโอ้โหตั้งนานแล้วเนี่ยแบบคือพูดแบบเนี้ย
อืม
อ่ะพี่ก็เริ่มแปลกๆละ
ค่ะ
มาแช่งลูกพี่
อืม
ซึ่งแบบอันเนี้ยเกินไป
อืม
เกินไปถึงแม้เขาจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่โดยด้วยวิญญูชนของทุกๆคนที่ดูอยู่รู้ได้ครับว่าเขาพูดถึงใคร
อืม
และเขาหมายถึงใครหรือทุกคนที่นั่งเนี่ยมายืนสัมภาษณ์พี่ตรงเนี้ยจะไม่รู้เขาพูดถึงใคร
ค่ะ
ทุกคนก็สามารถเป็นพยานให้พี่ได้นะว่าเขาพูดถึงใคร
อืม
เพราะเรารู้อยู่เพราะเราเป็นวิญญูชนเราดูเรารู้เราแยกแยะได้เราไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายที่เขาภาษาคนพูดออกมาแล้วเราจะแบบ
อืม อืม อืม
เฮ้ยมันมันมันไม่ใช่เราอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนี่คืออย่างที่บอกเป็นหลักวิญญูชนเอ่อสิ่งที่พี่รู้สึกแย่คือการมาแช่งลูกพี่
อืม
ทั้งๆที่ลูกพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
ค่ะ
แล้วคนเป็นพ่ออะพี่บอกเลยนะตื่นเช้าขึ้นมาก่อนออกจากบ้านพี่จะสวดมนต์ให้ลูกพี่ทุกวัน
อืม
พี่สวดมนต์ให้ลูกพี่ทุกวันทุกวันจริงๆไม่เคยเว้นสวดทุกวัน
อืม
ในขณะที่มีคนนึงแช่งลูกพี่
อืม
พี่รับไม่ได้
ค่ะ
เออพี่รับไม่ได้แค่นั้นแหละเรื่องมีอยู่แค่นี้เลย
เพราะว่ามันจะเป็น Digital Footprint ด้วย อนาคตน้องอาจจะขึ้นมาเห็นสิ่งนี้
ถูกต้อง ถูกต้องถ้าเขาเห็นเนี่ยลูกสาวพี่ก็เห็นเขาจะเขาจะว่ายังไงถูกไหมฮะว่าเฮ้ยพ่อกูแบบไปรับเงินเอ่อคุณตั๊กมาล้านหนึ่งหรือเปล่านู่นนี่นั่นบอกว่าพี่ไปรับเงินคุณตั๊กมา
ค่ะ
<coughs> แล้วก็มาทำคอนเทนต์แต่ไม่ลงในช่องสามเอาไปนู่นนี่นั่นเนี่ยมีหลักฐานมีคนมาบอกนู่นนี่กูได้หลักฐานแล้วมึงกูจะเอามึงเข้าคุก
อืม ค่ะ ค่ะ
มึงเป็นคนมึงก็พวกเดียวกันกับไอ้พวกไอ้อันนาทีวีอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
ทุกคนดูหมดถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือพี่เลยบอกว่าคุณมีหลักฐานอะไร
อืม
คุณไม่มีแต่คุณมากล่าวอ้างแบบนี้ลอยๆอ่ะ
ค่ะ
ผมเสียหายนะ
อืม
แล้วทางบ้านผมจะมองยังไง
ค่ะ
คนที่รู้จักผมจะจะมองยัง